Good morning, my student. How are you doing? Today we study English. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่อง Names of the food. Names of the food ให้บอกชื่ออาหารค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น เด็กๆจะต้องอ่านชื่ออาหารไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ เรามาเริ่มคำแรกเลยค่ะ Number one. Rice, rice. Number two. Sushi, sushi. Number three. Noodles, noodles. Number four. Pizza, pizza. Number five. Hamburger, hamburger. Number six. Salad, salad. Number seven. Fried egg, fried egg. Number eight. Fried fish, fried fish. Number nine. Fried pork, fried pork. Number ten. Fried chicken, fried chicken. Number eleven. Water, water. Number twelve. Orange juice, orange juice. Number thirteen. Ice cream, ice cream.
Number fourteen. Milk, milk. Number fifteen. Cake, cake เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รู้ชื่อของอาหารไปแล้วค่ะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ หยิบหนังสือ workbook ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก ค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่ออาหารให้ตรงกับภาพอาหาร ให้เขียนลงไปในหนังสือ เสร็จแล้วส่งกลับมาให้คุณครูตรวจค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูคงทำได้นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ